เมืองทองเซ็นฟรีสุวิทย์ไปพรมราช เสริมแกร่งฝั่งซ้าย สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกจัดการเซ็นคว้าตัวสุวิทย์ไปพรมราชเสริมแกร่งแนวรับฝั่งซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดาวเตะวัย 26 ปีเพิ่งหมดสัญญากับบีจีปทุมหลังไม่อยู่ในแผนการทำทีม ช่วงปิดเลกที่ผ่านมาสุวิทย์ไปพรมราชใช้เวลาว่างช่วงที่ไร้ต้นสังกัดเดินสายแข่งฟุตบอลเดินสายหลายรายการล่าสุดสุวิทย์ไปพรมราชได้ต้นสังกัดใหม่โดยย้ายเข้าสู่ทีมเมืองทองยูไนเต็ดที่กำลังมองหาผู้เล่นตำแหน่งฝั่งซ้ายแม้เพิ่งได้ณัฐวัฒน์โทบ้านสงจากคัสตอมยูไนเต็ดเข้ามาแล้วหนึ่งราย สำหรับสุวิทย์ไปพรมราชผู้เล่นริมเส้นความเร็วสูงแจ้งเกิดเตรียมตัวกับขอนแก่นยูไนเต็ดก่อนจะย้ายสู่หลายทีมทั้งลำพูนวอริเออร์เชียงใหม่ FC และ BG ปทุมยูไนเต็ด เลสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดตัวศุภณัฏฐ์แนวรุกทีมชาติไทย สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำลีกอังกฤษเตรียมเปิดตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตาแนวรุก wonderkid ของเมืองไทยร่วมทีมทางการหลังมีรายงานว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตาแนวรุกตัวเก่งจากบุรีรัมย์เตรียมออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังประเทศอังกฤษในวันที่ 26 มิถุนายนที่จะถึงนี้เพื่อเตรียมที่จะเป็นนักเตะไทยคนแรกที่จะได้เล่นในอังกฤษเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า โดยการเดินทางไปอังกฤษครั้งนี้ของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาไม่ต้องถูกส่งไปชุบตัวที่ OHL ในลีกเบลเยียม